สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวปุ๊กท่านนะครับ วันนี้จะนั้นฟัง Market Wizard Wisdom นะฮะ วินาทีที่คุณตระหนักรู้ว่า คุณสามารถยอมรับผิดชอบทุกผลการเทรดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนครับ คุณยอมรับผิดชอบทุกประการครับ คุณก็ได้กุญแจสู่ความสำเร็จแล้วนะฮะ นี่เป็นคำพูดของดรฟานเคทาบครับ ซึ่งเป็น Market Wizard ท่านหนึ่งครับนะฮะ ในตอนนี้คุณตระหนักรู้นะฮะว่าคุณจะรับผิดชอบทุกผลการเทรดครับ ไม่ว่าจะดีหรือแย่ฮะ คุณได้กุญแจสู่ความสำเร็จในการลงทุนนะครับ เพราะว่ามีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่จะรู้ว่าเขาจะรับผิดชอบทุกผลการเทรดครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ การขาดทุน แต่ฮะ แต่ผู้แพ้มักจะไม่สามารถยอมรับได้ครับนะฮะ ก็คือว่าผู้ชนะนั้นจะยอมรับทุกผลการเทรดครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดทุนหรือกำไรครับ แต่ผู้แพ้นั้นจะไม่สามารถยอมรับได้ครับ นี่ครับ นี่เป็นคีย์สำคัญนะ ผมชอบภาพนี้เปรียบเทียบครับนะฮะ คนที่เป็นนักเทรดขาดทุนซ้ำซากนะครับ คือคนที่ไม่สามารถยอมรับผลการเทรดได้ครับ จึงอะไรครับ นี่ฮะ small win ฮะ แล้วก็ larger loss ครับก็เลยครับ พอขาดทุนแล้วไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวเองคิดผิดครับ ไม่รับผิดชอบครับ โยนความรับผิดชอบให้ โยนความผิดให้กับตลาดหุ้น ให้กับเจ้ามือ ให้กับอะไรก็ตามครับ ผู้บริหารครับ ที่ทำให้เขาขาดทุนครับ ผลลัพธ์คืออะไรครับ เนี่ยฮะ ไม่มีการบริหารความเสี่ยงครับ แล้วก็ระบบไม่มีครับ เทรดตามใจตามอารมณ์ครับ เนี่ยครับ การไม่รับผิดชอบต่อการต่อผลการเทรดตัวเองนั้น มีผลอย่างมากครับนะฮะส่วนนักเทรดสำเร็จครับ profitable trader ครับ เขาจะยอมรับทุกผลการเทรดครับ ทั้งกำไรและขาดทุนครับ พอเขายอมรับว่าเขาขาดทุนฮะ เขาคิดผิดครับ ยอมรับว่าเขาคิดผิด เขาจึงมีการเตรียมตัววางแผนครับ จำกัดความเสี่ยงครับ เนี่ยครับ รอดาวลดลงครับ เขาก็ยังมีกำไรสม่ำเสมอครับเนี่ย แค่ยอมรับผิดชอบต่อผลการเทรด มีผลฮะ แยกแยะเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้นะฮะ มาดูดีเทลนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ ก็คือนะฮะ ดรฟานเคทาฟเนี่ยนะ สอนฮะ หรือว่าแนะนำกุญแจสำคัญนะฮะ ในการประสบความสำเร็จในการลงทุนครับ ก็คือว่า ผู้ชนะฮะ คนสำเร็จนั้น จะ ยอมรับครับ รับผิดชอบทุกการตัดสินใจครับ ทุกการกระทำตัวเองครับ ส่วนคนที่ล้มเหลวนั้นมักจะคิดว่าผลลัพธ์เกิดจากปัจจัยภายนอก ที่พวกเขานั้น ไม่สามารถควบคุมได้ครับพูดง่ายๆคือผู้ชนะ จะไม่โทษชาวบ้านครับ แต่ผู้แพ้ จะโทษคนอื่นเรื่อยไปที่ทำให้เขาขาดทุนครับเนี่ยชัดเจนฮะทัศนคติเหยื่อของผู้ชนะชัดเจนฮะ ผู้แพ้นั้น มี ทัศนคติเหยื่อครับ แต่ผู้ชนะไม่ใช่ครับ เขาคือ ผู้ชนะครับ เขาคือคนรับผิดชอบทุกอย่างครับนะฮะ ดังนั้นเวลาแพ้มาครับ ผู้ชนะจะแก้ไขครับ ผู้ชนะจะรับมือครับ ต่อ ความผิดพลาดได้ ต่อความเสี่ยงได้ทำให้เขาเสียหายน้อย แตกต่างจากผู้แพ้ครับ จะทนอยู่กับหุ้นผู้แพ้ไปเลยครับ จนกระทั่งอะไรครับ เขา ไม่ไหวแล้ว เขาไปขายหุ้นออกตอนที่นะครับ ราคาต่ำสุดเสมอครับ เพราะว่าคิดเหมือนกันครับ ผู้แพ้คิดเหมือนกันก็ขายในจุด เดียวกันเสมอครับ นี่เป็นความจริงที่ต้องยอมรับไม่ได้ ธรรมชาติมนุษย์จะเป็นอย่างนี้ฮะ ดังนั้น ลองครับ ลองเอาห้าแนวทางครับในการปรับปรุงตัวเองไปใช้ครับ ทำยังไงถึงจะ ยอมรับนะฮะ ยอมรับผลการเทรดได้ครับ หนึ่งคือครับ ฝึกเลยครับ รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองครับ คือ ทุกครั้งที่คุณครับทำการเทรดลงทุนนั้น รับผิดชอบซะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงนะ รับผิดชอบมันว่า เป็นผลงานของคุณครับ ไม่มีใครจี้ครับ ไม่มีใครปืนมาจี้คุณลงทุนนะครับ คุณลงทุน ตาม อารมณ์ ความรู้สึกแล้วก็ เหตุผลคุณเองครับ ดังนั้น เมื่อคุณซื้อเองครับ ตัดสินใจเองทำไม ต้องโทษชาวบ้าน ยอมรับซะ ว่าคุณทำไปแล้ว จากนั้นครับ การยอมรับแหละทำให้คุณนั้นอะไรครับ พยายามมาเหตุผลว่า จากเนี้ย ทำยังไงฉันจึงจะไม่ผิดพลาดซ้ำเดิมอีกเนี่ยครับ การวิเคราะห์ การตัดสินใจนั้นมีผลครับ จะทำให้คุณนั้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับ แล้วคุณจะไม่ผิดพลาดซ้ำเดิมเลยครับ นี่ครับ การรับผิดชอบนะครับ จะทำให้คุณนั้น หันหน้าเข้าสู่ปัญหาครับ และแก้ไขให้ดีขึ้นครับ แล้วคุณจะเก่งขึ้น มีผลงานดีขึ้นครับ สองครับ เปิดใจ เรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ เมื่อคุณ ขาดทุนนะครับ หรือว่าผลงาน ไม่เป็นตามดังหวังนะครับ แต่นี่คุณจะโทษปัจจัยภายนอกครับ อย่าเลยครับนะฮะ วิเคราะห์ซะ ว่า เราทำพลาดเรื่องอะไร แล้วเรียนรู้จากมันครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเอานั่นแหละฮะ เบาะแสครับ จากการแก้ไขนะครับ เบาะแสจากปัญหาแหละ มาพัฒนาทักษะแล้วก็กลยุทธ์คุณครับ ใครก็ตามนะครับที่ รับผิดชอบนะครับ เขาจะกล้าเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเขาจะมีทักษะที่มากขึ้นครับ ทักษะที่ดีขึ้น กลยุทธ์ที่ดีขึ้นครับ นั่นแหละครับ เขาจะ อัปเกรดตัวเองครับ จากนักเทรดที่ ขาดทุนซ้ำซากกลายเป็นนักเทรดที่อยู่รอดแล้วก็ จากนั้นไม่นานครับ จะรวยแน่นอนฮะ ต่อมาครับ การรับผิดชอบนั้นจะช่วยให้คุณสร้างแผนการลงทุนที่ชัดเจนฮะ เพราะแผนการลงทุนชัดเจนนั้นน่ะ ออกแบบได้ครับ แต่ น้อยคนนักที่จะ มีวินัยทำตามครับ ดังนั้นถ้าคุณขาดความรับผิดชอบนะครับ วินัยไม่มีครับ แผนฮะช่วยคุณสามารถ ตัดสินใจมีผลนะฮะ ซึ่งอะไรครับ คุณจะสามารถทำตามแผนที่ดีนั้นนะฮะ ความรับผิดชอบ ต้องมาก่อนฮะ <laughs> เนี่ย สำนึกรับผิดชอบจึงสำคัญไง แยกแยะว่าใครจะแพ้ยับเยิน ใครจะแพ้ซ้ำซาก และใครจะชนะยั่งยืนครับ รับผิดชอบครับ รับผิดชอบปั๊บเนี่ย คุณจะรู้ที่มาที่ไป รู้จุดอ่อนตัวเองครับ หาทางแก้ไข การสร้างแผนขึ้นมานั้นก็จะเป็นไปตาม ขึ้นสร้างขึ้นมาเพื่ออย่างไรครับ ล้อมคอกจุดอ่อนตัวเองครับ แล้วก็เสริมจุดแข็งนะครับ ถ้าคุณออกแบบแผนและกฎที่มาจากเลือดจากความเจ็บปวดคุณนะฮะ แผนของคุณนั้น จะมั่นคงแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ซึ่ง เริ่มต้นจากความรับผิดชอบนะฮะ ต่อมาครับ พัฒนาตัวเองต่อเนื่องครับ พยายามครับ หาหาหา mentor ครับ หาคนที่เขาสอนคุณฮะ ให้คุณนั้นเข้าใจความจริงการเทรดนะฮะ บางทีฮะ หลายเรื่องครับ คุณอ่านเองฮะ คุณอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าคุณไปฟังใครสักคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่านะครับ แล้วก็ แนะนำบางอย่างให้คุณนั้น อาจจะไวขึ้นก็ได้นะ อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆที่เออคุณมองข้ามไปแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่ เหมือนกับ เส้นผมบังภูเขานะครับ ช่วยคุณได้นะครับ ผมมีคอร์สนะครับ ขายของกันเลยนะเนี่ยสามารถที่จะ ติดต่อไปได้ที่ Facebook ส่วนตัวผมนะครับนี่ฮะ การรับผิดชอบนะฮะ สามารถจัดการอารมณ์และความเครียดได้นะครับ โอเคแหละนะฮะ บางคนเนี่ย เนี่ย นักเทรดไม่น้อยนะครับ ไม่สู่โซนนะฮะ เรียกว่ามีระบบเทรดที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า มีปัญหาทางด้านการจัดการอารมณ์ ปัญหาคืออะไรครับ พอขาดทุนมาก็อยากแก้แค้น ขาดทุนมาก็รู้สึก มีอารมณ์ร่วมอย่างรุนแรงครับทำให้เขาเนี่ยอยู่ในวงจรที่ว่า boom and bust ครับ คือตลาดดีก็กำไรงามครับ ตลาดแย่ก็คืนกำไรแบบนี้ครับ ปัญหาอยู่กับที่อารมณ์ครับ อารมณ์ร่วมเยอะเกินไป ซึ่งอะไรครับ คุณยังขาดความรับผิดชอบอยู่ เรื่องหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยครับ position sizing ครับ การบริหารความเสี่ยงคุณยังไม่ดีพอครับ position sizing นั้นมีผลต่ออารมณ์ร่วมนะครับ ถ้าคุณลงทุนด้วยเงินก้อนโตเกินไปนะครับ มันสื่อว่า คุณยังขาด ความรับผิดชอบอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะมีระบบดีก็ตามครับ แต่ ทุกการตัดขาดทุนตามระบบ มันทำให้คุณหัวเสียเจ็บปวด แสดงว่าอะไรครับ position size คุณใหญ่เกินไป คุณยังขาด ความรับผิดชอบอยู่นะครับ ฝึกฝนฮะ ลดขนาดไซส์ ให้เหมาะสมครับ ให้มัน flow ครับ กับประสิทธิภาพคุณ flow กับอะไรครับ สภาพจิตคุณ เอาให้พอดีพอเหมาะครับ อย่ามากเกินไป คิดผิดเสียน้อยครับ คิดเยอะ เอ้ย คิดถูกให้ได้เยอะครับนะ คิดผิดมีเงินลงทุนให้น้อยครับ แต่คิดถูกมี position size ให้โตกว่าครับเนี่ย ถ้าคุณทำได้นะเนี่ย คุณจะมาสู่ stage นี้ครับ ซึ่งอะไรครับ เริ่มต้นจากความรับผิดชอบครับ ถ้าคุณรับผิดชอบดีนะ position size คุณจะ เล็กลงและเหมาะสมครับ ซึ่งถ้า position size คุณดีเหมาะสมนะครับ คุณจะจัดการอารมณ์และความเครียดได้ดีขึ้นครับ นี่ครับ ถ้าคุณจัดการอารมณ์และความเครียดได้ดีขึ้นนะครับ โอ้โหนะฮะ ตัดสินใจดีขึ้นครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นี่ฮะ นี่เป็น ข้อคิดที่ผมได้จากคำคมของคุณดรฟานเคทาบนะครับว่า ทันทีครับที่คุณ รับผิดชอบนะครับ ตระหนักรู้ว่า คุณต้องยอมรับผิดชอบต่อทุกผลการเทรดคุณนั้น คุณได้กุญแจสู่ความสำเร็จแล้วครับ เรามาคิดต่อด้วยครับ เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ